สวัสดีค่ะ เธอก่อนจะรับชมวิดีโอ ฝากกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ เธอฉันก็เล็งร้านนี้ไว้นานแล้วล่ะ เป็นร้านกล้วยทอดเนาะ กล้วยแขกเนี่ย ฉันชอบกินมากเลยเนาะ ฉันก็ชิมมาหลายร้านแล้วล่ะ แล้วก็ร้านเนี้ย เป็นร้านที่ฉันก็ชอบอีกร้านนึงเนาะ กรอบค่ะ แบบว่ารสชาติละมุนด้วยนะคะ เธอ
อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ตั้งอยู่ข้างเอ่อบายพาสถนนบายพาสข้างโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ครับ
เห็นในป้ายเขียนว่ากล้วยทอดมันทอดเผือกทอดอร่อยเหาะ
ครับอร่อยเหาะเลยครับ
ขายมานานหรือยังคะ
ขายได้ประมาณสามเดือนประมาณสามเดือน
อ๋อค่ะ
ประมาณสามเดือนกว่า
อ่ายังไงคะถึงได้มาขายกล้วยทอดที่นี่ค่ะเป็นบ้านของตัวเองใช่ไหมคะ
เป็นบ้านของตัวเองครับมาเลยแบบ
อ่า อันนี้แรงบันดาลใจที่มาทำตรงเนี้ยคือชอบทานอยู่แล้วหรือยังไงคะ
ชอบทานด้วยครับ
ค่ะ
กล้วยทอดกล้วยแขก
ทำยากไหมคะฝึกฝนนานหรือเปล่าเอ่ยเวลาทำ
ทีนี้ผมได้สูตรมาจากคุณยายเขาอะครับ
อ๋อค่ะมีสูตรมาจากคุณยายด้วยนะคะ
ครับผมตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยแม่แม่ผมก็ถ่ายทอดมาให้ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอ่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อ่ารุ่นต่อรุ่นนะคะดีแล้วล่ะค่ะที่มาทำตรงนี้ไม่ซีเรียสด้วยค่ะมันเป็นอะไรที่ง่ายๆสบายๆขายบ้างแจกบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตอ่าลองใส่ถุงอะค่ะยายหยองจะซื้อนะคะ
ครับผม อ่าประมาณนั้นครับ ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวยายหยองซื้อค่ะ
ไอ้นี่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 ผมผมไม่ขายครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะเนี่ยนะคะคนไทยอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะถ้าถูกใจอ่ะจะให้ฟรีแต่ยายหยองไม่รับของฟรีนะคะอย่างน้อยก็จ่ายสตังค์ค่ะ
ครับผม
อือฮะ
อันนี้ผม
ขอบคุณค่ะจะน้อมรับไว้แต่ตรงเนี้ยนะคะแต่จะจ่ายสตังค์ค่ะยังยืนยันจะจ่ายสตังค์นะคะขายด้วยใจรักเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำให้มันมีอะไรทำเล่นๆไปนะคะแต่ก็
ใช่ครับเป็นอาชีพได้ครับ
เป็นอาชีพได้นะคะมีสตังค์ย้อนกลับมาด้วยค่ะ
มีเนี่ยส่วนมากส่วนมากเออลูกค้าก็ชอบไอ้เนื้อกากอะครับ
ค่ะกากมันกรอบดีค่ะ
กาก กรอบอร่อยครับจะมีถั่วลิสงคั่วด้วยครับครับ
อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
ทีนี้ขายเป็นชุดครับชุดละยี่สิบบาท
เนี่ยค่ะดูสิคะยี่สิบบาทอะกินได้ห้าคนแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวหยองชิมนะคะ
ชุดละยี่สิบบาท ครับผม
จริงๆแล้วหยองหยองชอบกินกล้วยตะกล้วยก่อนนะคะ แป้งกรอบมากค่ะรสชาติรสชาติดีเลยค่ะอืม
รสชาติ ไอ้นี่สูตรโบราณครับ
ค่ะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะเราชิมกากค่ะ กากมันนะคะ อือหือ กรอบมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ยังไงก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
เอ่ออยู่เอ่อกล้วยทอดกล้วยแขกครับอยู่เอ่อถนนเส้นบายพาสข้างโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ อ่าอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจ อ่าจะมาอุดหนุนก็มานะครับ อร่อยเหาะอะไรครับ
อร่อย เดี๋ยว